สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม กลับมาต่อกันอีกหนึ่งอาวุธนะครับกับ Weapon Tutorial The Series นะครับซีรีส์ที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นอาวุธชนิดต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งอาวุธที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือพลองแมลงหรือว่า Insect Glaive ครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยผมทำออกมาได้ค่อนข้างช้าเลยนะครับตัวของวิดีโอเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ค่อนข้างยุ่งเหมือนกันรวมไปถึงตัววิดีโอเนี่ยก็รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนที่รอติดตามซีรีส์นี้กันอยู่นะครับแต่ผมพยายามจะทำให้ได้ออกมาดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้เลย พลองแมลงเนี่ยเป็นอาวุธที่มี mechanic หลักค่อนข้าง unique นะครับเป็นอาวุธชนิดเดียวในเกมเลยที่มีความสามารถในการกระโดดขึ้นกลางอากาศและมี combo กลางอากาศนะครับซึ่งความสามารถหลักๆของพลองแมลงก็คือเขาจะได้รับ buff จากการที่เราไปเก็บ extract มาจากตัว monster นะครับหรือว่าไปเก็บสารต่างๆ essence ต่างๆจาก monster แล้วก็ buff ให้กับตัวเองนะครับโดยใช้แมลงเป็นตัวไปเก็บมานั่นเองนะครับซึ่ง mechanic หลักๆของพลองแมลงเนี่ยก็คือตัวของแมลงของเขานั่นเองนะครับซึ่งจะถูกเรียกว่า Kinsect ก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องของแมลงกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปเริ่ม basic combo ต่างๆ ซึ่งตัวของแมลงเนี่ยเราสามารถซื้อได้จากเจมมานะครับฟังก์ชันนั้นมันจะมีชื่อว่า manage Kinsect นะครับจะอยู่ล่างสุดตรงหน้าของเจมมาเลยถ้าเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับมันจะมีสองฟังก์ชันก็คือ raising Kinsect กับ buying Kinsect นะครับ buying เนี่ยคือเราจะซื้อแมลงที่เราไม่เคยมีมาก่อนมาที่ตัวเรานะครับเนี่ยประมาณนี้ซื้อมามันก็จะเป็นแมลงเลเวลหนึ่งนะครับหลังจากนั้นแมลงที่เราซื้อมาแล้วเราจะสามารถอัปเกรดได้นะครับมันก็จะหมายถึงการ raising Kinsect หรือว่าทำให้มันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการเลือกแมลงเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่ส่วนตัวผมเองผมก็จะเลือกแมลงตัวที่มีค่า speed เยอะนะครับเพราะว่ามันจะบินตามเราได้เร็วรวมไปถึงเลือกตัวที่มันมีค่า stamina เยอะนะครับเพราะว่าค่า stamina ของแมลงเนี่ยมันจะส่งผลกับเวลามันออกไปโจมตีด้วยนะครับยิ่งมันมี stamina เยอะแมลงมันก็จะมีระยะเวลาที่ออกไปโจมตีกับเราได้นานขึ้นนั่นเองนะครับทำ damage ได้มากขึ้นครับผมซึ่งตัวของค่าพลังเนี่ยมันจะส่งผลกับตัวของพลองแมลงด้วยนะครับถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นพลองที่ดีขึ้นนะครับ แล้วเรามาดูที่แมลงใหม่จะเห็นได้ว่าค่าพลังพวกนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่วนตัวที่ผมเลือกอยู่ก็จะเป็นแมลงตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบ Attack แบบ Severing นะครับ Severing เนี่ยมันหมายถึงรูปแบบตัดนะครับ มันสามารถใช้ตัวแมลงเนี่ยตัดหาง monster ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรูปแบบ blunt แบบนี้เนี่ย ถ้าเราไปโจมตีที่หัว monster แมลงไปโจมตีที่หัว monster เราจะสามารถ kill ได้นั่นเองนะครับ จริงๆก็โอเคเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ย stamina ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ speed เยอะที่สุด แต่ว่า stamina เขาจะน้อยหน่อย ต่อมาที่เราต้องรู้ก็คือทางฝั่งของ Kinsect Powder นะครับ Kinsect Powder เนี่ยมันคือผงหรือว่ารูปแบบของผงที่แมลงสามารถปล่อยออกมาได้นะครับ ถ้าเราไปโจมตีใส่ monster แมลงมันจะมีการปล่อยผงตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราจะไปโจมตีที่ผงนั้น มันก็จะกลายเป็นค่าค่าหนึ่งนะครับ สมมุติเราไปตีที่ผงระเบิด ผงระเบิดมันก็จะระเบิดออกนะครับ ถ้าเราไปปล่อยผง paralysis มันก็มีโอกาสทำให้ตัวของ monster ติด paralysis นั่นเองนะครับ มันจะมีผง recovery ก็จะสามารถ heal เราได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม และนอกจากนี้แมลงของเรายังมีค่าพลังพิเศษด้วยนะครับ ด้านล่างตรง Kinsect Bonus บางตัวเนี่ย Kinsect Combo ของเขาจะบวกธาตุออกมานะครับ จะโจมตีธาตุได้แรงกว่า มันจะเขียนว่า Element นะครับ บางตัวมันก็จะเขียนว่า Harvest Extract ส่วนบางตัวเนี่ยก็จะเขียนว่าเป็น Powder นะครับ ก็คือระเบิดของเขาจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ Attack Boost Powder ตรง Kinsect Boost เนี่ยบางตัวจะเขียนว่าเป็น Fast Charge นะครับแมลงของเราสามารถชาร์จได้ มันจะชาร์จได้เร็วกว่าปกตินั่นเองนะครับ รวมไปถึงทางฝั่งของบางตัวจะเขียนว่า Weakness Point Focus นะครับ เขาก็จะโจมตีไปที่ Weakness ประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งอันที่น่าสนใจก็คือทางฝั่งของ Stamina Recovery นะครับ Stamina ของเขาจะรีกลับมาได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาดู mechanic หลักของตัวพลองแมลงกันนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงบาร์ด้านบนของเราเนี่ย ด้านล่างหลอดเลือดของเรา ด้านล่าง sharpness ของเรา มันจะมีบาร์ของพลองแมลงอยู่นะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ที่เห็นด้านซ้ายสุดเนี่ยที่เป็นรูปแมลงนะครับ แมลงของเราจะเป็นรูปแบบ dual color นะครับ ก็คือเขามีความสามารถในการเก็บสีต่างๆ หรือว่า extract ต่างๆ มาได้ครั้งละ สอง สี ส่วนที่ สอง ต่อมาที่เห็นเป็นขีดแล้วก็มีหลอดอยู่ตรงกลางนะครับ อันนั้นเนี่ยคือ stamina ของตัวพลองแมลงนะครับ เวลาเราปล่อยแมลงออกไป ทุกครั้งที่แมลงมันออกไปจากตัวเรานะครับ มันจะทำการใช้ stamina ตรงนั้นนั่นเองนะครับ ถ้ามันไม่ได้อยู่ที่เรา stamina ของแมลงก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามันกลับมาที่ตัวเรา stamina เนี่ยมันก็จะรีกลับมานะครับ ซึ่งทุกการโจมตีของพลองแมลงเนี่ยในภาคนี้ เวลาเรากด Focus Strike นะครับ มันจะเป็นการส่งแมลงออกไปโจมตีด้วยนะครับ ซึ่งการส่งแมลงออกไปโจมตีด้วยการใช้ Focus Strike แบบนี้เนี่ยมันก็ใช้ Stamina เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ Stamina เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะต้องมาโฟกัสกันในการเล่นพลองแมลงนะครับ และส่วนที่ สาม ต่อมาก็คือ buff แมลงนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับ มันจะเขียนเอาไว้เป็นตัวเลข ซึ่งสีของแต่ละ buff มันก็จะ fix อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ ว่า หนึ่ง คือสีแดง สอง คือสีขาว และ สาม คือสีส้มนะครับ เรามาเข้าใจตัวของ buff ของตัวแมลงกันก่อนดีกว่านะครับว่า buff แต่ละสีเนี่ยมันให้ค่าพลังอะไรกับเราบ้างนะครับ buff ตัวสีแดงนะครับถ้าเราเก็บ buff สีแดงมาปุ๊บ มันจะทำให้เราสามารถชาร์จโจมตีได้นะครับพลองแมลงในภาคนี้มีการชาร์จโจมตีเพิ่มเข้ามานะครับโดยการกดวงกลมค้างเอาไว้ แล้วก็จะเป็นท่าที่ใช้ในการโจมตีรวมไปถึงเป็น offset attack ของพลองแมลงด้วยนะครับถ้าเราเก็บ buff สีแดงมาได้เราจะสามารถชาร์จโจมตีได้ครับผม ต่อมาก็คือ buff สีขาวนะครับ buff สีขาวถ้าเราเก็บมามันจะเป็นการเพิ่ม movement speed นะครับรวมไปถึงทำให้เรากระโดดได้ไกลขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ และสุดท้ายก็คือทาง buff สีส้มนะครับถ้าเราเก็บ buff สีส้มมาได้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มป้องกัน knockback นะครับทำให้แบบเราไม่ล้มเหมือนกับเราติด skill flinch ฟรีนั่นเองนะครับ มีอีกหนึ่งอย่างก็คือ buff สีเขียวนะครับ buff สีเขียวเนี่ยมันไม่ใช่ buff อะไรหรอกถ้าเราไปเก็บมามันจะเป็นการ heal ไว้กับตัวเราเองแค่นั้นนะครับมันจะเป็นการ heal อัตโนมัติเลยมันไม่ได้เป็น buff อะไรนะครับก็คือเพิ่มเลือดโดยตรงเลย ซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการ combine นะครับว่าถ้าเราเก็บได้สองสีมันจะบวกอะไรให้เรานะครับถ้าเราเก็บแค่สีแดงกับสีขาวนะครับมันจะบวก Attack เพิ่มเติมให้เราถ้าเราเก็บแค่สีขาวกับสีส้มมันจะบวก Defense เพิ่มเติมให้เรานะครับและนอกจากนี้ถ้าเราเก็บ buff แมลงครบทั้งสามสีนะครับเราจะได้ buff เพิ่มเติมก็คือจะได้กันพื้นสั่นกันลมกัน knockback แล้วก็กันคำรามนะครับรวมไปถึงมันจะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีของตัวพลองแมลงของเราไปด้วยนั่นเองนะครับ combo ทั้งสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมของเราจะเปลี่ยนไปนะครับถ้าเราได้ buff ครบทั้งสามสีครับผม ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราจะพยายามเก็บ buff ให้ครบทั้งสามสีก่อนนะครับก่อนที่เราจะโจมตีกับ monster ก็มาถึงเรื่องต่อมานะครับว่าเราจะเก็บ buff ได้ยังไงนะครับวิธีการเก็บ buff ของพลองแมลงเนี่ยมีหลายวิธีเลยด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือการส่งแมลงออกไปเก็บ buff ปกติเลยนะครับซึ่งเราสามารถทำได้ด้วยการกด อาร์ สอง นะครับการเล็งของพลองแมลงเนี่ยจะมีสองปุ่มนะครับก็คือ อาร์ สอง กับ แอล สอง นะครับ แอล สอง เนี่ยคือการใช้ Focus Strike แต่ อาร์ สอง เนี่ยคือการเล็งของแมลงนะครับซึ่งวิธีการไปเก็บ buff แมลงในภาคนี้นะครับถ้าเรากด อาร์ สอง ครั้งเอาไว้แล้วเราไปเล็งที่ part ของ monster ข้อดีของมันก็คือมันบอกนะครับว่าถ้าเราไปเก็บที่หัวแบบนี้เนี่ยเราจะได้เป็นสีแดงมานะครับถ้าเราไปเก็บที่ตัวเราจะได้เป็นสีส้มถ้าเราไปเก็บที่ขามันจะกลายเป็นสีขาวประมาณนี้นะครับเราสามารถส่งแมลงออกไปได้โดยการเล็งนะครับ อาร์ สอง แล้วเราก็กดสามเหลี่ยมจะเป็นการปล่อยแมลงออกไปนะครับหลังจากที่มันเก็บ buff แล้วมันจะยังไม่กลับมานะครับถ้าเราต้องการให้มันกลับมาให้เรากดวงกลมนะครับ อาร์ สอง กับวงกลมแต่บางครั้งเนี่ยออกไปแป๊บนึงมันก็กลับมาอีกนะครับ อ่ะมันเก็บปุ๊บอยากให้กลับมาเลยปุ๊บก็กดวงกลมนะครับมันก็จะเป็นการเรียกตัวของแมลงกลับมาที่ตัวเรานะครับอีกหนึ่งวิธีในการเก็บ buff แมลงภาคนี้นะครับก็คือการใช้การโจมตีโดยใช้ Focus Strike นั่นเองนะครับการโจมตีปกติของเราเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งแมลงออกไปนะครับแต่ถ้าเรากดเล็งโดยการใช้ Focus Strike แมลงมันจะออกไปโจมตีด้วยนะครับ เราสามารถใช้การโจมตีพวกนี้เนี่ยในการเล็งตำแหน่งต่างๆนะครับ ถ้าเรารู้ว่าที่ขามันจะได้สีขาว เราสามารถโจมตีปกตินะครับปุ๊บ แล้วก็จะส่งแมลงออกไปประมาณนี้นะครับ มันก็จะเก็บสีขาวมาให้เราประมาณนี้ครับผม ก็สมมุติถ้าอยากเก็บที่หัวให้ได้สีแดงก็โจมตีประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตีโดนนะครับ เพราะว่า แมลงเนี่ยมันจะมี reach แล้วก็มีระยะที่ไกลกว่าตัวเราเองนะครับ เราอยู่ไกลๆเนี่ยเราก็ส่งแมลงออกไปได้เหมือนกันนะครับ และอีกหนึ่งวิธีในการเก็บ buff ของแมลงนะครับ ก็คือการชาร์จตัวของแมลงแล้วปล่อยออกไปนั่นเองนะครับ วิธีการชาร์จตัวของแมลงก็คือให้เรากดเล็งนะครับ อาร์ สอง และกดสามเหลี่ยมค้างเอาไว้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวพลองแมลงของเราเนี่ยจะชาร์จติดขึ้นมานะครับ ถ้าเราปล่อยสามเหลี่ยม มันก็จะเป็นการปล่อยแมลงพุ่งตรงออกไปนะครับ ซึ่งการชาร์จเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยแมลงออกไปเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วแมลงมันไปผ่านส่วนไหนของ monster มันก็จะเก็บ extract ใน part นั้นของ monster มานั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วแมลงของเราเนี่ยจะเก็บได้แค่สองสีเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้แมลงที่มี Kinsect Bonus เป็น Harvest Extract นะครับ เราจะเก็บได้สูงสุดถึงสามสีเลยครับผม ในกรณีที่เราเลือกใช้ Kinsect ที่มีค่า Kinsect Boost เป็น Harvest Extract นะครับ แล้วเราเอาไปชาร์จเนี่ย ให้เพื่อนๆสังเกตตรงที่แมลงด้านซ้ายบนนะครับ จะเห็นได้ว่าปกติเนี่ยมันจะมีสองสีใช่ไหม แต่ถ้าเราทำการชาร์จแล้วก็ปล่อยแมลงออกไปนะครับ แมลงมันจะเปิดออก แล้วก็จะมีตรงกลางอีกหนึ่งอันนะครับ แบบนี้เนี่ยมันจะเก็บออกมาได้ครั้งเดียวสามสีเลยนะครับ ถ้าเราสามารถปล่อยแมลงให้บินผ่านทุกส่วนที่เป็นสามสีของมันได้นะครับ แบบนี้ครับผม มันจะเก็บได้มาทั้งหมดสามสีเลยนะครับ และอีกหนึ่งวิธีก็คือการที่เราจะปล่อยแมลงออกไปโจมตีที่ตัว monster นะครับ เราสามารถกดปกติโดยการกด อาร์ สอง ไม่ต้องกดค้างเอาไว้นะครับ กดแค่ครั้งเดียว มันจะเป็นการไปตีนะครับ แล้วก็ปล่อยผงไว้ที่ตัว monster แล้วแมลงมันก็จะทำการโจมตีไปเรื่อยๆตรงนั้นนะครับ จนกว่า stamina ของมันจะหมด แล้วมันจะบินกลับมาที่เราครับผม ซึ่งการโจมตีของแมลงตรงนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นการเก็บ buff จากจุดๆนั้นมาด้วยเช่นกันครับผม ซึ่งการปล่อยผงพวกนี้ออกไปเนี่ยโดยการกด อาร์ สอง นะครับ ถ้าเราไปทำการโจมตีที่ผงของตัวแมลง มันจะเป็นการระเบิดตัวของค่าพลังของ buff ตรงนั้นออกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแมลงตัวนี้เนี่ยมีผงเป็นผงระเบิดนะครับ ถ้าผมไปตีที่ระเบิด มันก็จะสร้าง damage ระเบิดออกมาแบบนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นใน พี ซี โดยใช้คีย์บอร์ด ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการกดปุ่มที่เปลี่ยนจากปุ่มของ พี เอส ไฟว์ ไปเป็นการกดในคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ โอเคครับผม เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับว่า Basic Combo ของการโจมตีของพลองแมลงกดยังไงกันบ้างนะครับ คอมโบแรกของพลองแมลงก็คือคอมโบสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามคอมโบ เป็น หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ติด buff นะครับ เราสามารถใส่ทิศทางให้ท่านี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ เป็นการหมุนโจมตี ต่อมาก็คือคอมโบวงกลมของพลองแมลงนะครับคอมโบวงกลมเนี่ยจะมีด้วยกันสองคอมโบนะครับ เป็นหนึ่งแล้วก็สองนะครับตีขึ้นไปข้างหน้าแบบนี้ ก็เช่นกันนะครับเราสามารถใส่ทิศทางให้เขาได้เหมือนกัน มีสองคอมโบเหมือนกันครับผม ซึ่งก็อย่างที่ได้รู้กันนะครับว่าพลองแมลงเนี่ยถ้าเรากดด้วยการโจมตีที่มี focus mode นะครับมันจะเป็นการส่งแมลงออกไปโจมตีด้วยนะครับทุกคอมโบของเขาก็จะมีแมลงบินตามไปแบบนี้นะครับทั้งคอมโบวงกลม แล้วก็คอมโบทางฝั่งของคอมโบสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการกดคอมโบแบบเวลาที่เราติด buff แล้วนะครับเราจะต้องเก็บ buff ให้ครบทั้งสามสีนะครับและหลังจากนั้นคอมโบการโจมตีของเราจะเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับคอมโบแรกก็คือคอมโบสามเหลี่ยมนะครับจะกลายเป็นการเสยขึ้นแบบนี้นะครับตามด้วยการเสยแล้วก็หมุนโจมตีแบบนี้นะครับคอมโบจะ ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับจำนวนฮิตจะค่อนข้างสูงเลยครับผม ในคอมโบสามเหลี่ยมเนี่ยเราสามารถใส่ทิศทางให้เขาได้ตอนคอมโบที่สองนะครับถ้าเรากดเป็นการตีแล้วก็กดขวามันจะเป็นการหมุนไปแบบนี้แล้วก็จบปิดด้วยการหมุนตีแบบนี้นะครับไปทางซ้ายก็ได้เหมือนกันครับผม อีกหนึ่งอย่างของคอมโบสามเหลี่ยมก็คือถ้าเรากด Focus Strike เนี่ยแล้วเรากดหน้านะครับการโจมตีของเรามันจะพุ่งไปข้างหน้าไกลขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมกดหน้าโจมตีนะครับมันจะไม่ถึงการโจมตีที่ monster ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเรากดเป็น Focus Mode แล้วเรากดหน้าโจมตีมันจะวิ่งเข้าไปตีแบบนี้นะครับมันจะมี reach ที่ไกลกว่านั่นเองนะครับ เราสามารถโจมตีด้วยคอมโบต่อไปได้ต่อเนื่องเลยนะครับ ในทางฝั่งของคอมโบวงกลมมันก็เหมือนเดิมนะครับมีสองคอมโบเหมือนเดิม จะเป็นการกระโดดโจมตีประมาณนี้นะครับ ซึ่งระหว่างที่เราใช้คอมโบสามเหลี่ยมเนี่ยเราสามารถกดคอมโบวงกลมได้เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นการเข้าสู่คอมโบวงกลมเลยแต่มันจะมีอีกหนึ่งท่านะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือการกดหลังกับวงกลมนั่นเองนะครับระหว่างคอมโบสามเหลี่ยมถ้าเรากดหลังกับวงกลมมันจะเป็นการกระโดดถอยหลังแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถต่อด้วยคอมโบวงกลมตามด้วยการกระโดดโจมตีปิดจบคอมโบวงกลมได้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือถ้าเรากด focus mode ไว้ระหว่างคอมโบนะครับมันก็จะมีเจ้าแมลงเนี่ย ตามไปโจมตีด้วยใช่ไหมอย่างที่เราได้รู้กันครับผม เราสามารถต่อกับคอมโบวงกลมแล้วก็ประมาณนี้ได้เลยนะครับมีแมลงออกไปโจมตีตลอดเลยเพิ่ม damage ให้เรานะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงการชาร์จโจมตีของพลองแมลงกันนะครับการชาร์จโจมตีของพลองแมลงเราสามารถกดได้โดยการกดวงกลมนะครับมันจะเป็นการชาร์จตัวจะแดงขึ้นมามีสองขั้นด้วยกันนะครับถ้าเราปล่อยก็จะเป็นการโจมตีออกมาแบบนี้นะครับเป็นคอมโบหมุนโจมตีไปข้างหน้านะครับ ซึ่งการชาร์จโจมตีของเราเนี่ยมันเป็น offset attack ด้วยนะครับ ถ้าเราไปปล่อยได้ตรงจังหวะการโจมตีของ monster มันจะเป็นการสวน monster ทำให้ monster กระเด็นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งอีกหนึ่งอย่างของการชาร์จโจมตีของเราก็คือ เราสามารถชาร์จระหว่างเราอยู่ใน combo ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมใช้ combo สามเหลี่ยมนะครับ ผมตีไปที่ฮิตสุดท้ายเนี่ย combo มันจะค่อนข้างนาน จะเห็นได้ว่าพอเราตีเสร็จปุ๊บเราปล่อยการชาร์จได้เลยนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็น mechanic หลักของพลองแมลงเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งการชาร์จของเขาอะเราสามารถกดตอนไหนก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องรอให้จบ combo นะครับ เรากดตอนที่เราแบบโจมตีอยู่ มันก็ชาร์จให้เราเลยนะครับ ระหว่างเราอยู่กลางอากาศ เราก็สามารถชาร์จได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ลงมาปุ๊บก็สามารถปล่อยได้เลยครับผม ใน combo วงกลมก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราปล่อยไป มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งการชาร์จของพลองแมลงเนี่ยมันจะสามารถต่อได้ด้วยการใช้ท่าไม้ตายของเขานะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่แรงที่สุดของพลองแมลงเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่เราปล่อยชาร์จไปแล้ว ให้เรากดตัวของ focus mode นะครับ แล้วก็กดวงกลมก็คือ แอล สอง กับวงกลมนั่นเองนะครับ มันจะเป็นการพุ่งโจมตีขึ้นไปและปล่อยแมลงออกมารอบตัวแบบนี้นะครับ ท่านี้มีชื่อว่า Rising Spiral Slash ครับผม ซึ่งท่านี้เนี่ยจะ consume ตัวของ buff ทั้งหมดที่มีของเราไปเลยนะครับ เราจำเป็นจะต้องมี buff หนึ่ง สอง สาม สีแดง สีขาว สีส้มให้ครบก่อนนะครับ ถึงจะใช้ท่านี้ได้ แต่ข้อดีของมันก็คือ เพราะว่าการโจมตีของมันเป็นการปล่อยแมลงออกไปโจมตีรอบๆใช่ไหมครับ ตัวแมลงเนี่ยมันก็จะไปเก็บ buff กลับมาให้เรานะครับ ไม่หนึ่งก็สองอันโดยประมาณนะครับ บางครั้งก็เก็บกลับมาครบสามอันเลยก็มีเหมือนกันครับผม เรามาลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราปล่อยชาร์จโจมตีไป แล้วกด แอล สอง กับวงกลมจะเป็นการพุ่งตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราสามารถปิดจบด้วยการดีดตัวนะครับ ไปด้านอื่นก็ได้เหมือนกันครับผม ต่อมาท่าที่เราจะดูกันก็คือท่าการโจมตีกลางอากาศของเขานะครับ เราสามารถดีดตัวขึ้นกลางอากาศได้ด้วยการกดเล็งนะครับ เล็งของพลองแมลงก็คือ อาร์ สอง แล้วก็กด X หรือว่าปุ่มกลิ้งนั่นเองนะครับ มันจะเป็นการดีดตัวขึ้นกลางอากาศแบบนี้ครับผม เราสามารถใส่ทิศทางได้นะครับว่าเราจะดีดไปทางไหน ระหว่างที่เราอยู่กลางอากาศนะครับ ตัวพลองแมลงเนี่ยมีหลาย option เลยนะครับให้เราทำ ถ้าเรากด X อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการดีดตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จนกว่าการโจมตีของเราจะ reset ต่อมาก็คือถ้าเราอยู่กลางอากาศเราสามารถกดสามเหลี่ยมนะครับ จะเป็นการควงเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับ เราไปโจมตีใส่ monster แบบนี้ จะเห็นได้ว่าหลังจากการที่เราแตะฮิตสุดท้ายที่ตัว monster แล้วนะครับ จะมีการดีดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เนี่ยจะนับเป็นการ reset นะครับ เราสามารถใช้การดีดตัวตัว X นะครับกลางอากาศได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากอันนี้ครับผม ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมกดดีดตัวไปข้างหน้านะครับ แล้วก็โจมตี ผมสามารถจะดีดตัวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีฮิตสุดท้ายของ combo สามเหลี่ยมไปแล้วนะครับ ต่อมาก็คือกรณีที่เราอยู่กลางอากาศแล้วเรากดวงกลมนะครับ จะเป็นการหมุนตัวโจมตีลงมาแบบนี้นะครับ เป็นท่าปิดจบของพลองแมลงนั่นเอง แต่ท่านี้เนี่ยเราไม่สามารถดีดตัวกลับลงมาได้นะครับ จะเป็นการจบลงไปบนพื้นเลย และท่าสุดท้ายที่สำคัญมากของพลองแมลงนะครับ ก็คือ descending thrust นะครับ การจิ้มลงมาของพลองแมลงนั่นเอง ท่านี้เราสามารถทำได้โดยการชาร์จกลางอากาศแล้วปล่อยชาร์จกลางอากาศนะครับ ระหว่างที่เราอยู่กลางอากาศนะครับ ถ้าเราทำการชาร์จ มันจะเป็นการทิ่มลงมาแล้วก็หมุนโจมตีเหมือนกับการชาร์จโจมตีปกติของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ การชาร์จโจมตีกลางอากาศเนี่ยเราสามารถกดตอนไหนก็ได้นะครับ เราจะชาร์จไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดกระโดดตัวเองขึ้นไปแต่จะกดค่อนข้างยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องกดวงกลมค้างเอาไว้ตลอด จนกว่าเราจะไปปล่อยกลางอากาศ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือให้เรากดท่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ คอมโบสามเหลี่ยมกลางอากาศ ระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างนานนะครับ เราจะชาร์จเต็มพอดีแล้วเราจะปล่อยชาร์จของเราได้ครับผม ประมาณนี้ครับผม ตอนที่เราหมุนคลองเนี่ยก็ชาร์จไปนะครับ พอเด้งตัวขึ้นมาก็จะปล่อยได้อีกหนึ่งครั้งพอดีนะครับ แล้วก็เช่นกันนะครับ ถ้า Descending Thrust เนี่ยเราสามารถตามด้วยการใช้ตัวของ Spiral Slash ได้นั่นเองนะครับ ลงมาจากอากาศแล้วก็กลับขึ้นไปอากาศอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วดีดตัวออกมาประมาณนี้ครับผม ในกรณีที่เราไม่มี buff นะครับ การโจมตีกลางอากาศของเราก็จะทำได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถดีดตัวอากาศได้ปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเห็นว่าถ้าเราไม่มี buff เนี่ย การดีดตัวของเรามันจะค่อนข้างใกล้นะครับ มันจะไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ทางฝั่งของท่า Vaulting Dance นะครับ ก็จะมีการโจมตีแค่ฮิตเดียวนะครับ ประมาณนี้ ส่วนทางฝั่งของท่าวงกลมก็ไม่มีการโจมตีอะไรออกมานะครับ เป็น jumping slash ธรรมดานะครับ ซึ่งถ้าการโจมตีกลางอากาศของพลองแมลงเนี่ย การใช้ vaulting dance หรือว่าคอมโบสามเหลี่ยมนะครับ มันจะกดได้สูงสุดแค่ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ ครั้งที่สามเนี่ยมันจะไม่เด้งแล้วนะครับ แต่การโจมตีกลางอากาศของเขาเนี่ยมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสามารถดีดตัวแล้วก็รีเซ็ตได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ครั้งที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่ามันจะแรงแค่เจ็ดนะครับ ครั้งที่สองนี้มันจะแรงแปดแล้ว ครั้งที่สามมันจะแรงเก้านะครับ แต่ครั้งที่สี่มันเด้งไม่ได้แล้วนะครับ มันเด้งได้แค่สามครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึง Focus Strike ของพลองแมลงกันนะครับ Focus Strike ของพลองแมลงเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆพยายามเก็บพวกแผลมันเอาไว้อย่าระเบิดแผลออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ในการเรียก buff กลับมาได้เร็วที่สุดเลยนะครับ ซึ่งการใช้ Focus Strike ของพลองแมลงเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งที่เราอยู่บนพื้นหรือว่าเราจะใช้กลางอากาศก็ได้เหมือนกันนะครับ เราทำได้โดยการกด แอล สอง เล็งนะครับ แล้วก็กด อาร์ หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเป็นการกระโดดแทงไปข้างหน้าตีลังกามาข้างหลัง ปล่อยแมลงออกไปแล้วก็เก็บ buff ออกมานะครับ ซึ่งมันจะทำการเก็บ buff มาให้เราทั้งหมด สาม สีเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะยิงตรงไหนก็ตาม มันเก็บมาจาก wound นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเก็บ buff มาให้เราได้ครบทั้ง สาม สีเลย ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยก็คือเราจะใช้ Focus Strike Combo กับท่า Spiral Slash ของเรานะครับ หลังจากที่เราใช้ท่า Spiral Slash ของเราไปแล้วนะครับ มันจะกินทั้งหมดของเราไปใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ Focus Strike ได้กลางอากาศแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเก็บ buff ทั้งหมด สาม สีที่เราใช้ไปเมื่อกี้ กลับมาให้เราแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็น combo ของพลองแมลงที่ต้องเรียกว่าแรงมากๆเลยครับผม ต่อมาเราจะมาพูดถึง Advanced Combo ของพลองแมลงกันนะครับ ว่าเวลา monster ล้มหรือมี Opening เนี่ย เราควรจะโจมตียังไงนะครับ กฎข้อแรกของพลองแมลงเลยเนี่ยก็คือเราจำเป็นจะต้องเก็บ buff ให้ครบทั้ง สาม สีก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มโจมตี ต่อให้มอนล้มเนี่ยถ้าเรา buff เราไม่ครบเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ไปเก็บ buff ก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เรากด แอล สอง หรือว่า Focus Mode ในการโจมตีด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการส่งแมลงออกไปโจมตี จะทำ damage ให้เราเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ combo แรกที่ผมแนะนำก็คือการใช้ combo สามเหลี่ยมต่อกับ combo วงกลมนะครับ การใช้ combo สามเหลี่ยมต่อกับ combo วงกลมเนี่ยก็คือเราจะกดสามเหลี่ยมสามครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราจะกดหลังวงกลมเป็นการตีลังกาถอยหลัง แล้วก็กดวงกลมนะครับ เป็นการกระโดดเข้าไปปิดจบนั่นเองนะครับ ซึ่ง combo นี้เนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นก็หาจังหวะใช้ตอนที่ monster ล้มนั่นเองนะครับ combo ที่ สอง ต่อมาก็คือการใช้ combo สามเหลี่ยมอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่ง combo นี้เนี่ยเราจะใช้การกดหน้านะครับ แล้วก็กดข้างเวลาเราตีสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ อันแรกอ่ะเราจะเป็นการทิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็กดข้างมันจะเป็นการเหวี่ยงมาด้านซ้ายหรือด้านขวาแบบนี้นะครับ เล็งก่อนนะครับ มันจะมีระยะ reach ที่ไกลขึ้นใช่ไหมที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ ทิ่มนะครับ แล้วก็ไปซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากตรงนี้เนี่ยระหว่างที่เราหมุนไปทางซ้ายนะครับ ให้เรากดชาร์จเอาไว้นะครับ แล้วเราจะปล่อยชาร์จหลังจากที่เราจบ combo การใช้สามเหลี่ยมสองครั้งนั่นเองนะครับ ทิ่มเข้าไปก่อนนะครับ ไปทางซ้ายแล้วก็กดชาร์จ หลังจากนั้นปุ๊บก็ปล่อยชาร์จนะครับ ซึ่งการชาร์จโจมตีของพลองแมลงเนี่ยนับเป็นท่าที่แรงที่สุดของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เราอาจจะเล่นโดยการแค่ชาร์จเอาไว้แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาปล่อยชาร์จโจมตี monster ก็ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ เพราะท่านี้เนี่ยคือท่าที่แรงมากนะครับ โอเค เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือทิ่มนะครับ แล้วก็ไปซ้าย แล้วก็ชาร์จ แล้วก็ปล่อยชาร์จนะครับ ประมาณนี้ครับผม ซึ่งท่านี้เนี่ยมันจะกดได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรามี focus level สามใส่ไว้ด้วยนะครับ มันจะทำให้เราชาร์จเร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัวของ combo แรกเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมต่อกับวงกลม เราก็สามารถปิดจบด้วยการชาร์จได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับผม สามเหลี่ยมสามครั้งนะครับ หลังวงกลมตีเข้าไปนะครับ จังหวะนี้ก็ชาร์จเอาไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยชาร์จได้อีกหนึ่งฮิตนะครับ และแน่นอนนะครับว่าหลังจากที่เราปล่อยชาร์จของเราไปแล้ว เราจะสามารถใช้ท่า Rising Spiral Slash ของเราได้นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่แรงที่สุดของพลองแมลงก็ให้เราใช้ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ แทงเข้าไปนะครับ หมุนไปทางซ้ายแล้วก็ชาร์จเอาไว้ ปล่อยชาร์จนะครับ แล้วก็ Spinning Spiral Slash แบบนี้ครับผม ซึ่งผมแนะนำว่าให้เราพยายามจบด้วยการใช้ Rising Spiral Slash นะครับ จะเป็นการปิดจบที่สวยงามที่สุดเลยของพลองแมลง อีกหนึ่งคอมโบต่อมานะครับ ก็คือคอมโบกลางอากาศของพลองแมลงนั่นเองนะครับ คอมโบนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ให้เรากดสามเหลี่ยมต่อไปเรื่อยๆนะครับ พยายามกดสามเหลี่ยมให้โดนนะครับ ที่สุดท้ายเนี่ยให้มันไปเด้งอยู่บนตัว monster พอเราครบสามครั้งแล้วเนี่ยก็ให้เราชาร์จ แล้วก็ทิ่มลงมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดจบด้วย Rising Spiral Slash นะครับ และแน่นอนนะครับ ในกรณีที่เรามี wound เยอะๆแบบนี้นะครับ การใช้ Rising Spiral Slash ของเรารัวๆเนี่ยเป็นอะไรที่แรงที่สุดเลยนะครับ ก็ให้เราใช้ Rising Spiral Slash แล้วก็ไปเก็บ wound กลางอากาศนะครับ แล้วหลังจากนั้นลงมาก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเราใช้ Rising Spiral Slash ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เก็บ wound กลางอากาศนะครับ แล้วลงมาก็คือชาร์จ แล้วก็ต่ออีกครั้งหนึ่งแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บมาอีกครั้งหนึ่ง ใช้วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึง skill ที่จำเป็นในการเล่นพลองแมลงกันนะครับ skill แรกที่จำเป็นมากๆในการเล่นพลองแมลงเลยเนี่ยก็คือ skill Airborne นะครับ จะอยู่ใน gem ที่ชื่อว่า Flight ครับผม มันจะเพิ่ม Jumping Attack ให้กับเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มแค่ Jumping Attack เฉยๆนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เขาควรจะเขียนให้มันเคลียร์กว่านี้นะครับ ว่า Attack ที่มันเพิ่มเนี่ยคืออะไรบ้าง ซึ่งเท่าที่ผมทดสอบดูนะครับ skill Airborne เนี่ยมันจะเพิ่ม damage แบบตรงๆเลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เรากับท่าที่เวลาเราใช้แล้วเท้าเราไม่ติดพื้นนะครับ มันไม่ใช่ work แค่กับพลองแมลงเท่านั้นนะครับ อาวุธชนิดอื่นก็สามารถใช้ skill Airborne ได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างอันที่เห็นชัดมากๆเลยเนี่ยคือดาบยาวนะครับ ถ้าดาบยาวใช้ skill Flight เนี่ยมันจะทำให้ Spirit Helmbreaker ของเราแรงขึ้นด้วยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวพลองแมลงเนี่ยท่าการโจมตีของเรานะครับมันแทบจะหลายๆท่าเลยนะครับมันจะเท้าไม่ติดพื้นอยู่แล้ว มันก็แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่น Rising Spiral Slash นะครับท่าไม้ตายของเราเนี่ยเท้าไม่ติดพื้นแน่นอน แม้แต่การใช้ Focus Strike นะครับเรากระโดดทิ่มไปข้างหน้าแค่นั้นนะครับแค่กระโดดขึ้นนิดเดียว อันนี้เนี่ยมันก็จะคิดเหมือนกันนะครับ Focus Strike ก็แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับผม สกิลต่อมานะครับที่สามารถใช้ได้ด้วยกับพลองแมลงในภาคนี้ก็คือโฟกัสนั่นเองนะครับเพราะว่าโฟกัสเนี่ยมันจะทำให้เราชาร์จเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะทำให้เราใช้การชาร์จโจมตีของพลองแมลงได้เร็วขึ้นแล้ว combo ของเราเนี่ยจะต่อเนื่องขึ้นนะครับเป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่นใหม่ของพลองแมลงในภาคนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าท่าชาร์จของเขาเรียกได้ว่าเป็นท่าที่แรงที่สุดของเขาเลยในภาคนี้นะครับอีกหนึ่งสกิลที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็คือสกิล Enhancer นะครับเราสามารถใส่ให้พลองแมลงได้เหมือนกันนะครับมันจะเพิ่มระยะเวลา buff แมลงของเราขึ้นไปแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามันเป็นสกิลที่จำเป็นนะครับแต่ว่าเราสามารถเอามาใช้กับพลองแมลงได้ครับผมอีกหนึ่งสกิลที่เป็นสกิลที่น่าลองมาบิวกับพลองแมลงนะครับก็คือสกิล Flayer นะครับเป็นสกิลใหม่นั่นเองนะครับสกิลนี้เนี่ยมันจะทำให้เราติด wound ได้ง่ายขึ้นนะครับผมยังไม่เคยทดสอบเหมือนกันนะครับว่ามันติดได้ง่ายน้อยยังไงนะครับแต่ผมมองว่าพลองแมลงเนี่ยเป็นอาวุธที่เหมาะสมกับการสร้าง wound ไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเขาจะใช้ wound ในการเก็บ buff แมลงนะครับแล้วก็วนใช้ท่าไม้ตายของเขานะครับ Rising Spiral Slash เพราะฉะนั้นการที่เราสร้าง wound ได้ง่ายขึ้นพลองแมลงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำ damage ได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของสกิลอื่นๆเนี่ยก็เป็นสกิลการเพิ่ม Critical นะครับก็เหมือนกับชุดเซตอื่นๆเลยนะครับ Weakness Exploit Expert นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ Maximum Might ก็สามารถใช้กับพลองแมลงได้เช่นกันนะครับข้อดีอีกอย่างของพลองแมลงก็คือจังหวะที่เราชาร์จโจมตีนะครับกดวงกลมค้างเอาไว้แบบนี้มันไม่กิน stamina เหมือนอาวุธอื่นๆนะครับบางอาวุธเนี่ยยกตัวอย่างเช่นค้อนนะครับเวลาเราชาร์จโจมตีมันกิน stamina ของเราไปด้วยนะครับแต่พลองแมลงไม่กิน stamina นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เน้นในการเล่นพลองแมลงแบบเวลาเราอยู่บนพื้นเยอะๆเนี่ยเราไม่ค่อยกระโดดเท่าไหร่นะครับเราสามารถใช้สกิล Maximum Might ได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องกังวลว่าชาร์จมันจะกิน stamina ของเราครับผม โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับรายละเอียดทั้งหมดในการเล่นพลองแมลงหรือว่า Insect Glaive ของเรานั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยาวนานมากๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันนะครับถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยนะครับถ้าอย่างไรวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ